โอ้อยู่ๆมาทำงานไม่ติดต่อมาเลย
ของฝากอยู่ไหน ของฝากอยู่ไหนโวยวายแล้วทำไมมาอยู่กับอีนี่สองตัวอีนี่
เออ
เขาเล่น inner แรงมากเลย
โอ้ยแหมเห็นผู้ชายอยู่กับคนอื่นเนี่ย
โวยวาย
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย
แล้วเราในฐานะพระเอกต้องปลอบประโลม
ฮะ
มีของมาฝากเราโอ้นิดนึง
อ่า
โดนเนื้อโดนตัวนิดนึง
อย่างนี้เราหมั่นไส้เขาว่า
เราต้องเป็นนางเอกอะแต่แบบเราเป็นนางเอก
เต็มที่
นางเอกมากๆแบบ
นะเธอ
นางเอกแบบอารมณ์ปวดขาเหลืองเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี่มันตัวน้องเรา
อ๋อตัวน้อยนิดนึง
ตัวน้องเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคพร้อมไหม
ครับ
คุณเป็นตากล้องเป็นตากล้องครับ
โอเค โอ้โหบทน้อยจังวะ
เรามาปรึกษา
เป็นคนรับใช้เป็นคนรับใช้
มา
ใช้ทำอะไรบ้างเนี่ย
พร้อมนะครับไฟพร้อมกล้องพร้อม 5 4 3 2เฮ้ย
ต้องพร้อมต้องพร้อม
เอาใหม่นะคะ
คนละใช้
เป็นคนใช้ไม่ต้องใกล้ชิดมาก
Action
คุณรัฐสวัสดีค่ะ
ว่าไงเรน
วันนี้เรนจะมาปรึกษาว่าแบบเราจะเลือกบ้านอะไรให้ลูกค้าดี
นี่แหละครับไอ้บังดุลเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยว
ค่ะเป็นหมู่บ้านชาว
อย่าชม
BBC
ดุล
อย่าชม
สมมุติ
อ๋อโอเค
ครับ ผมว่าอันนี้ดีนะฮะ หลังโหน่งช่าๆเนี่ยนะฮะ
ดูมีพื้นที่กว้าง
ใช่ใช่ฮะฮะ
แล้วถ้าคุณรัฐแบบแต่งงานเนี่ยคุณรัฐอยากจะมีบ้านแบบไหนอะคะ
นี่เรนไว้หนวดตั้งแต่เมื่อไหร่
ต้องถามเรื่องบ้านอยาก
อ๋อ คือด้วยพื้นฐานของบ้านเนี่ยผมว่าต้องมีรากฐานที่ค่อนข้างจะโอเคหน่อยครับ
มาเห็นเข้าพอดีมาเห็นเข้าพอดี
อ่ะเราคุยกัน
รักค่ะ
โอ้
โอ้ยไม่บอกกี่พันตาเลยเนี่ย
ก็
ฮะ
พี่เพิ่งกลับมาเมื่อวาน
แล้วทำไมไม่บอกล่ะคะ
ก็
ไม่พอใจไม่พอใจด้วย
ไม่พอใจแบบน่ารักแบบ
เดี๋ยวใครเป็นกับกุ้งกับวะ
แกไม่ทำงาน
เขากำลัง inner กันอยู่
โอเคเชิญฮะ
ใส่ต่อ
ครับก็พี่ไม่ว่างพี่ติดงานเนี่ยพี่คุยงานกับเรนอยู่
แล้วซื้ออะไรมาฝากเราไหมคะเนี่ย
พี่ซื้อข้าวหลามมาฝาก
จะไปฝรั่งเศสหรือหนองมน
อ๋อเหรอ
นี่
มันอยากกินพอดีเลยอ่ะ
พี่ ซื้อน้ำหอมมาฝากจ้า
เออเข้าท่าเข้า
ชแนล
ฝากเรนบ้างไหมอะคะ
ท่า
อะไรนะครับ
ฝากเรนบ้าง
เธอไม่ต้องเอาหรอกไปทำไม
อ้าว นี่จะตกไปแล้วเหรอ
เราต้องห้ามสิครับ
อยู่กันสองต่อสอง
ทำไมมาอยู่กับสองกับสองคะเนี่ย
ก็
เผลอไม่ได้เลยนะสองคนเนี้ย
ใส่
นิสัยไม่ดีนะพัทยา
เอาไว้
ว่าใครให้ฉันมาคุยงานคุณรัฐกับฉันอยากจะ
ครั้งแรก
เสียงแรงๆเสียงแรงๆ
ไปซื้อบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ฉันรู้นะว่าเธอมีอะไรอยู่ในกอไผ่น่ะ
เอาเฮ้ย
เอาเธอก็รู้นี่
นี่พวกแกอยู่เดี๋ยวนี้เลย
เบื่อจริงเลยพอแล้ว แก้กวางทั้งหลายไม่เกลียดเลย
เดี๋ยว อีนี่ก็ไม่เล่น พอแล้ว โอ้โห นานๆมีโอกาสที
เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาปรบมือด้วย
ครับ แม่พี่ตุ้ยมี inner มาก
เดี๋ยวครับ
น้องๆสองคนด้วย
ท่านผู้ชมและแฟนคลับครับตุ้ยขยำนมกูแรงมาก
เอาเหรอผมคิดว่าเป็นมุมกล้อง
จริงๆมีคึงด้วย
โอ้เหรอฮะ โอ้พี่ตุ้ยเคยตัวนะในลักษณะว่า
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้
ครับ
ยิ่งนมใหญ่ขนาดนี้อยากคุมอะไรนะ
ตั้งใจ พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อะไร อ่ะ
อันนี้คือแสดง
บทบาทการแสดงของมาสคาร่าแก๊ง
ตัวสารแรก
เขายังมีอีก
โอ้โห
เฮ้ย
พริกถึงขิงยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดเขาบอกว่าเขาอยากจะร้องเพลงใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
เออ
เอาใครเริ่มก่อน
เออเอาก่อน
เอาแล้วกันโอเคได้ค่ะ
เอาคีท็อปคีท็อปเอาขาเหลืองเอาก่อนเลย
นี่ลักษณะเหมือนฉี่รถขาตัวเอง
มันคือถุงน่อง
ไม่ใช่ นี่จะเป็นเขียวเหลืองเนี่ยเป็นแท็กซี่ใช่ไหมคะแบบไว้ให้รับส่งพี่ตุ้ยอย่างเงี้ย
โอ้
เดี๋ยว
มันมีคอนเซปต์ว่ะ
ไม่ได้มองเป็นแท็กซี่นึกว่าน้องแก้วมา